สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในเกม Mini World Block Art อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะ ให้ตายเหอะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะ น่ากลัวจังเลย เอ๊ะ เสียงใครมาร้องโหยหวนแถวนี้เนี่ย ดูก่อนทุกคน นั่นมันไซเรนเฮดนี่นะ ใครก็ได้บอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน บอกทีว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย1 วันก่อนนะเน็ต เอ๊ะเบาๆหน่อยเพื่อน นั่นมันรถของพ่อฉันนะ
อะไรนะไดโนไม่ค่อยได้ยินเลยโอ้ยรถไม่ติด ไอ้งั้นฉันตัดสินใจได้แล้วไดโนฉันขอคันนี้ละกันนะ
เดี๋ยวก่อน อะไรกันเนี่ย เฮ้ย นั่นมันรถของฉันนะ ขี่ระวังหน่อยสิ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะเพื่อน
อะไรกัน เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย กว่าจะได้ขับรถเล่นทำไมมาถึงได้ยากขนาดนี้หลบไป เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาล่ะ ทีนี้ฉันจะได้หัดขับรถมอเตอร์ไซค์จริงๆจังๆสักทีนะ โอเค ต้องพยุงตัวแบบนี้ แล้วก็อ้าว แย่แล้ว ทันใดนั้นเองรถของไดโนก็ล้อหลุด ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยเพื่อน ล้อของฉันวิ่งไปแล้ว เพื่อน เพื่อนกลับมาช่วยกันก่อน ล้อของฉันมันตกลงไปในน้ำแล้ว ฉันลงไปงมเองก็ได้ เอ้า แล้วทำไมไดโนถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะเนี่ย หรือว่าที่นี่คือสวรรค์ นี่ฉันจมน้ำตายแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
เจ้ายังไม่ตาย เจ้ายังมีชีวิต พวกเราจะแบกศพของเจ้า ขึ้นไปยังสวงสวรรค์ชั้น8โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โอเค และในวันนี้เจ้าจะต้องบอกความดีของเจ้ามา100 ข้อ เริ่ม ถ้าเจ้าบอกไม่ครบ ภายในเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ เจ้าจะต้องตกนรก
ไม่จริง นี่ฉันยังไม่ตาย
พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วไอ้หนู
นี่ฉันฝันไปใช่ไหมเนี่ย ไม่
เร็วๆ
ไม่ เฮ้ยทุกคนไดโนนะคะว้ามาอีกที่หนึ่งแล้วแล้วดูหนอนท่าเดียวกันเลยเนี่ย
ไดโนตื่นได้แล้วนะที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องรีบไปจากที่นี่ เร็วเข้าไดโนอย่าขี้เซาได้ไหมเนี่ยเพื่อนตื่นได้แล้วเร็ว
ที่นี่ที่ไหนอะ นี่ฉันตายแล้วหรือยัง
ยังถ้านายไม่ลุกนายอาจจะตายจริง
ฮะอะไรนะ ฉันยังไม่อยากตายนะ
ฉันรู้แล้วแหละนะ
ฉันต้องทำยังไงนี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงใครก็ได้บอกที
ฉันคิดว่าพวกเราทะลุมิติมานะ
ไม่จริงใช่ไหม
พวกเราต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเราต้องโดนเป็นฆ่าตายแน่ๆเลยอ้าวอ้าว my god อ้าวอ้าวอ้าวมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วจะทำยังไงอะพวกมันอยู่เต็มไปหมด
ทางเดียวที่เราจะออกจากที่นี่ได้นั่นก็คือการขุดดินลงไป
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าเราต้องมุดดินนะสิเพื่อนเร็วเข้า
เร็วเข้าเราไม่มีเวลามากขนาดนั้น
โอเคค่ะทุกคนเราจะพาไดโนหนีออกจากที่นี่กันโดยการลงไปในดินที่เขาขุดเอาไว้แล้วข้างล่างนั้นมันมีอะไรรอเราอยู่นะเราลงไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่าค่ะโอ้โหทุกคนมันมีตัวประหลาดเพียบเลยนะคะเนี่ยใช่แล้วดูดิมี Siren Head มีเป็ดหัวหลอดไฟและที่สำคัญ
ช่วยด้วยค่ะหนอนเข้ามาในบ้านแล้วเอ้ยพวกมันไม่ใช่หนอนธรรมดาพวกมันคือหนอนสะพาน
โอ้ยเดี๋ยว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 ไดโนอย่าขยับนะ ทำยังไงดี
อย่าขยับนะเพื่อนแล้วฉันจะจัดการมันเอง
กลัวจัง มันกินไดโนแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
อย่าขยับนะเพื่อนอย่าขยับ
โอเคทุกคนเราจะไม่ขยับแต่ดูเหมือนว่าหนอนสะพานตัวนี้มันขยับปากแล้ว
งับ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 
รีบลงไปที่ใต้ดินกันเถอะนะพวกเราอยู่ที่นี่ไม่น่าจะปลอดภัย
เอาก็รีบลงไปสิเพื่อนรออะไรล่ะหรือว่ารอมะเขือเปราะอยู่
ไม่เอาไม่กินมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะเอาไปใส่แกงเขียวหวานก็อร่อยดีนะเพื่อน
ฮะหนอนมันมาอีกแล้วใจเย็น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 โอ้ยพี่หนอนสะพานนี่ก็บุกเหลือเกินโอเคทุกคนเราจะลงไปที่ข้างล่างนี้แล้วนะคะอ้าวหนอนมาหนอนมา อ้าว ตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรทุกคนเฮ้ยข้างล่างนี้มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยตัวใหญ่มากเฮ้ยมันคืออะไรทุกคนจำชื่อมันได้ไหมใครจำชื่อได้เม้นบอกพี่ด้านล่างใต้คลิปทีเฮ้ยยังมีหนอนสะพานอยู่ข้างล่างนี้อีกค่ะทุกคนโอ้ยแล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย ยังไงเราก็ต้องรอดอุ้ยมันเป็นรถไฟนะคะทุกคนแต่ว่า อะไรเนี่ยโอ้โหดูหน้าตามันดิยังน่ากลัวแต่มันขยับได้ปะไหนดูดิอ้าวมันขยับได้ ไหนลองอีกทีดิอย่าเข้าไป แล้วถ้าใครนะคะอยากจะเล่น map ที่พี่เล่นมาทั้งหมดนะคะทุกคนก็สามารถนะคะเข้ามาโหลดเกม Mini World Block Art นะคะจากนั้นนะคะทุกคนก็สามารถค้นหาได้ตามนี้เลยจ้าพี่คิดว่านะ map มอไซค์อ่ะคือดีงามมากๆเลยทุกคนแต่ว่าวิ่งไปวิ่งมาล้อหลุดนะคะมันก็ต้องบังคับให้ดีนิดนึงส่วนแบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะเจ้าสิ่งนี้นะคะที่มันเป็นรถไฟพี่ซีจำชื่อมันไม่ได้อะทุกคนมันชื่อว่าอะไรแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นรถไฟที่แบบว่าข้างในนะคะมันจะหลอกล่อคนเข้าไปใช่ป่ะมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะแล้วก็นี่นะคะอีก map นึงค่ะที่พี่เล่นไปนะคะ <laughs> ทุกคน map นี้เลยค่ะ map คนแบกโลงค่ะทุกคนดู Mini World Block Art เขาก็ทำได้นะเนี่ยคนสร้างก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะขอปรบมือให้เลยสุดยอดมากๆเลยนะคะเล่นไปทั้งหมด3 map ในวันนี้ค่ะทุกคนมาเราไปสำรวจกันต่อดีกว่า มาทุกคนใน map นี้นะคะที่เป็น map ที่มีใต้ดินให้เราลงไปสำรวจใช่ปะข้างบนอ่ะมันจะมีพวก SCP ไว้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีตัวละครของ Trevor Henderson นะคะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่นะคะโดยเขานะคะจะมีอาวุธให้เราเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปืน
ระเบิดหรือว่าจะเป็นอาวุธต่างๆมากมายเลยทุกคน
นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็สามารถนะคะที่จะหยิบอาวุธแล้วก็มาจัดการกับเจ้าตัวประหลาดพวกนี้ได้เลยข้างบนนะคะก็จะมีกล่องนะคะเก็บของให้เราได้เลือก ใส่ไปเลยนี่เลยนี่ดูทุกคนโอ้โหมีบาสุก้าด้วยมาเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะคะว่า เจ้าเปรตทั้งหลายนั้นมันจะกลัวอาวุธที่เราโจมตีมันหรือไม่ โอเคพร้อมนะ เดี๋ยวก่อนนะโยนไปเลยตุ้ม ตุ้มยังตุ้ม เฮ้ยดูเหมือนว่าวิถีของระเบิดมันจะไกลไปนะคะลองโยนใกล้ๆแล้วกันโอเค โยนใกล้ๆ ใกล้กว่านี้ใช่ปะโอเคโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการกระเด้งนิดนึงทุกคนกระเด้งนิดนึงแต่เดี๋ยวพี่ซีขอโยนใกล้ๆดีกว่านะคะให้มันระเบิดตุ้มดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะโอ้โหระเบิดมันกระเด้งอ่ะทุกคนคือแบบเราโยนไปแล้วใช่ปะมันก็กระเด้งออกงั้นใกล้กว่านี้นี่ไงตรงนี้เลย เราต้องเล็งใกล้ๆนะทุกคนเล็งอีกทีนึง โอเคระเบิดปะอ้าวเฮ้ยซวยแล้วใกล้บ้านเกินโอ้ยบ้านระเบิดทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมีลาวาโผล่ออกมาด้วยทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเราลงไปปาใกล้ๆดีกว่านะคะจะได้โดนแบบชัดๆไปเลยโอ้โหทุกคน <laughs> พี่ยิ่งปาใกล้มันยิ่งเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะคะโอ้โหนี่เราปาจนบ้านพังพินาศหมดแล้วนะทุกคน
พี่คะหนูว่าพี่เขาจะหยุดปาเดี๋ยวนี้นะคะพี่ลงไปเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ลงไปสำรวจข้างล่างก่อนนะคะพี่อยากจะรู้จังเลยว่าปาไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรนะคะเอ้ยหยุดปาได้แล้วโอเคทุกคนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะลงมาดูข้างล่างสิ ว่าเราปามาถึงไหนแล้วอู้นี่ไงทุกคนตรงนี้นะคะที่มันเป็นทางใต้ดินลงมาตูม ไหนเป็นไรเปล่าโอ้โหมาเพียบเลยทุกคน หยุดปาได้แล้วใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดาวน์โหลดเล่นเกม Mini World Block Art ได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วเจอกันนะอย่าลืม add มาเป็นเพื่อนนะโอ้ลืมบอกเลยนี่ไอดีของเก่า add มาเยอะๆนะแล้วเจอกันในเกม Mini World Block Art นะทุกคนแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
อย่าลืมดาวน์โหลดเกม Mini World Block Art ได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Google Play ค่ะ ดาวน์โหลดได้เลย โหลดเลยโหลดเลย แล้วเจอกันที่ Mini World Block Art นะคะเมียว